สวัสดีค่ะ กลับพบกับต้นรักนะคะ ในรายการ Self Development Tip ค่ะ รายการที่จะมาแชร์เทคนิคมุมมองแล้วก็เรื่องราวต่างๆ ในการพัฒนาตัวเองไปพร้อมๆกัน ใน EP นี้นะคะ ต้นจะชวนทุกคนมาคุยถึง 5 สิ่งสำคัญสำหรับการพัฒนาตัวเองของผู้นำกันค่ะ จากหนังสือที่มีชื่อว่า The Self-Evolved Leader นะคะ โดย Dave McQuarrie นั่นเองค่ะ แต่ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มเนื้อหาสำคัญของเรากันเนี่ย ใน EP นี้เนี่ยต่อให้คุณไม่ใช่ผู้นำหรือว่าหัวหน้าทีมเนี่ยก็สามารถฟังได้นะคะ เพราะว่าทั้ง 5 สิ่งสำคัญที่ว่ามานี้เนี่ยก็ล้วนเป็นสิ่งที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็เติบโตในหน้าที่การงานได้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าทั้ง 5 สิ่งสำคัญนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือเรื่องของการวัดผลตัวเองค่ะ ว่าตัวเราเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้มากแค่ไหนค่ะในข้อนี้นะคะเขาบอกว่าสิ่งสำคัญเลยของการพัฒนาตัวเองในฐานะผู้นำนะคะ ก็คือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา ดังนั้นตัวเราเองเนี่ยก็ควรที่จะต้องมีการวัดผลการเรียนรู้ของเราด้วยนะคะ ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเรียนรู้ไปมากน้อยแค่ไหนนะคะ เรามีเรื่องไหนที่เราจะต้องเติมอีกบ้าง การเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ มันจำเป็นที่ทำให้เราเนี่ยต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ หมั่นเติมความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอด้วยเช่นเดียวกันนะคะ และข้อที่2นะคะ ก็คือเรื่องของอย่ากลัวที่จะแสดงจุดอ่อนของตัวเองค่ะ หลายๆคนหรือว่าผู้นำหลายๆที่เนี่ยส่วนใหญ่นะคะ ก็มักจะมีความกลัวที่จะแสดงจุดอ่อนของตัวเองนะคะ เพราะว่ากลัวว่าตัวเองเนี่ยจะดูขาดความเชื่อมั่น คนอาจจะไม่เชื่อถือหรือเปล่า เพราะว่าเราเนี่ยมีจุดอ่อนเรื่องนั้นเรื่องนี้ แต่เขาบอกว่าการที่เรายอมรับจุดอ่อนของตัวเองเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยรู้ด้วยนะคะ ว่าเราควรจะต้องแก้ไขตรงไหนปรับปรุงตรงไหน ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำงานเป็นทีมเนี่ยและเรารู้ว่าทีมของเราเนี่ยมีจุดอ่อนตรงไหน เราก็จะได้สามารถแก้ไขให้ทีมของเราเนี่ยแข็งแกร่งแล้วก็เก่งได้มากขึ้นด้วยนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ยอมรับจุดอ่อนของตัวเองแล้วก็ไปโทษสิ่งอื่นที่เป็นปัจจัยภายนอกที่เราไม่สามารถแก้ไขได้เนี่ยบางทีเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถเดินต่อไปข้างหน้าได้นะคะ แล้วก็ทีมเราเองเนี่ยก็จะไม่เติบโตด้วยนั่นเองค่ะ ข้อถัดมานะคะก็คือข้อที่3ค่ะก็คือเรื่องการเอาใจใส่ทีมให้มากขึ้นนะคะ เรื่อง empathy ความเข้าอกเข้าใจคนอื่นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ ในยุคนี้ไม่ใช่แค่กับผู้นำเท่านั้นนะคะ แต่กับคนทำงานด้วยกันเองเนี่ยเราก็ควรจะต้องมีความเข้าอกเข้าใจเขาด้วยนะคะ sharing ความรู้สึกการ sharing ปัญหากัน เราจะได้เข้าใจถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ เข้าใจสไตล์การทำงานของเขา เข้าใจความรู้สึกของคนทำงานต่องานชิ้นนั้นๆด้วยนะคะ เราก็จะได้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ถัดมาค่ะ ข้อที่4นะคะ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งของคนทำงานหรือคนที่จะเติบโตไปเป็นผู้นำนะคะ ก็คือการมีความสามารถในการเชื่อมโยงทีมเข้าด้วยกันได้นั่นเองค่ะการที่จะเป็นทีมเวิร์คที่ดีได้เนี่ยเราก็ต้องมีตัวกลางเนาะที่คอยประสานคนทุกคนเนี่ยเข้าด้วยกันนะคะ ให้เขาทำงานได้สอดคล้องกัน ทำงานได้ตรงตามบทบาทที่เขาเนี่ยมีจุดแข็งนะคะ คนที่เป็นผู้นำเองเนี่ยควรจะต้องรู้เนาะว่าคนในทีมเราเนี่ยเก่งเรื่องอะไร แล้วก็มอบหมายงานชิ้นนั้นให้พวกเขาทำนะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้สามารถทำงานสอดคล้องกันไปได้จนงาน success ไปถึงเป้าหมายที่เราเนี่ยสามารถที่จะตั้งใจไว้ได้นั่นเองค่ะ ถัดมาข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือข้อที่5เนี่ยก็คือเขาบอกว่าให้เราเข้าใจในสิ่งที่เราควบคุมได้นะคะ แล้วก็ยอมรับในสิ่งที่เราเนี่ยทำไม่ได้ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ สมมติว่ามี deadline มาอันนึงเนี่ยให้ทำงานประมาณ 5 วันกับงานใหญ่ๆโปรเจกต์ใหญ่ชิ้นนึงเนี่ยตัวเราในฐานะหัวหน้าทีมหรือคนทำงานทั่วๆไปเนี่ยเราก็ควรจะต้องประเมินก่อนเลยนะคะว่าเอ้ยสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยมันสามารถทำได้จริงไหม ถ้าทำไม่ได้เนี่ยเราก็ควรจะต้องยอมรับก่อนนะคะว่าเอ้ยสิ่งนี้มันไม่สามารถทำให้เสร็จลุล่วงในไทม์ไลน์ที่กำหนดไว้ได้งั้นอาจจะต้องเปลี่ยนไหมมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าเพื่อให้งานเนี่ยมันสามารถบรรลุได้ตามความตั้งใจหรือเป้าหมาย objective ที่เราตั้งไว้ได้นะคะอาจจะต้องมีการยืดไทม์ไลน์ไหมหรืออาจต้องมีการมีทีมมาช่วยทำให้มันเสร็จเร็วขึ้นหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องยอมรับแล้วก็ประเมินก่อนว่าเราสามารถทำได้หรือไม่ได้นะคะ เพราะว่าการที่เรายอมรับสิ่งต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถเจอจุดที่ทำให้เราเรียนรู้ได้ด้วยนะคะว่าจุดที่เราทำไม่ได้เนี่ยคืออะไร เราจะเติมยังไงได้บ้าง งานจะ success แล้วก็มีคุณภาพที่ดีได้เนี่ยมันจะต้องเป็นยังไงบ้างแบบนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือ 5 ข้อนะคะ ซึ่งเป็น 5 สิ่งสำคัญของการพัฒนาตัวเองของผู้นำที่คนทั่วไปก็สามารถนำไปหยิบใช้ได้นั่นเองค่ะ ฝากติดตามต้นรักแล้วก็ Future Trends นะคะ ได้ทาง Facebook แล้วก็ YouTube Channel ค่ะ ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกด See First นะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากทาง Future Trend ค่ะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ